คุณครู ก็คือว่า ครูติดงานน่ะ คะ ทำไมพูดแบบนั้นล่ะคะ ไม่ซื้อ ยังไงก็ไม่ซื้อ ฉันไม่ได้มาขายของนะคะ อะไรกันเนี่ย แบบนี้มันอะไรกันคะ วิธีกลั่นแกล้งฉันวิธีใหม่เหรอคะ จริงๆเลย คุณครูเนี่ยนะ แล้วมีเรื่องอะไรล่ะ ค่ะ น่าสินะคะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ก็แค่ เพราะคุณครูนั่นแหละค่ะ คุณครูกังวลที่อาโกะหายไประหว่างที่คุยทางแชทโมโมทอล์กเลยแวะมาหาอาโกะ อะ คุณครู เธอทำงานหนักมากเลยนะ ทำไมถึงได้ อ่า จริงสิ ฉันส่งข้อความไปหาคุณครูนี่นะ เออ <laughs> ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ แต่ว่าไม่มีอะไรหรอกค่ะ มันก็แค่วันธรรมดาวันหนึ่ง ไม่ได้มีเรื่องพิเศษอะไรหรอกค่ะ คุณครูสงสัยว่าฉันมาทำอะไรอยู่ที่นี่จนดึกเหรอคะ ก็เพราะเอกสารที่ทางคณะกรรมการวินัยทำมันค้างอยู่เยอะจนกองเป็นภูเขาแล้ว และงานพวกนี้ถ้าเจ้าหน้าที่อาวุโสอย่างฉันไม่ลงมือทำแล้วล่ะก็คงไม่มีวันเสร็จแน่ๆเลยค่ะ เป็นงานแห่งโชคชะตาของผู้ดูแลที่เพียบพร้อมอย่างฉันค่ะ มีอะไรให้ครูช่วยไหม ถ้าให้คุณครูช่วยอาจทำให้งานงอกมากกว่าเดิมอีก อะ ถ้างั้นช่วยจัดการกล่องพวกนี้ กล่องพวกนี้หน่อยได้ไหมคะ ฉันกะจะเอาไปทิ้งแล้ว แต่ก็ลืมเลยยังไม่ได้เอาไปให้ทิ้งอ่ะ เอาไปทิ้งค่ะ พวกนี้คือ ไหนดูสิ เอกสารน่ารังเกียจที่พวก Pandemonium Society ส่งมา รองเท้าสลิปเปอร์ใส่ไม่ได้เพราะเศษแก้วอยู่ในนั้นเต็มไปหมด สายจูงสัตว์เลี้ยงที่มีคำว่าตายไปซะ ยายสุนัขรับใช้ หัวหน้าคณะกรรมการวินัย แล้วก็ อาโกะ เธอโดนกลั่นแกล้งงั้นเหรอ คะหมายถึงอะไรคะ คิดว่าพวกนั้นคงจะจงใจทำค่ะ หรือจะเรียกว่าระบายความโกรธใส่ฉันที่เป็นหน้าตาของคณะกรรมการวินัยดีนะ แต่ก็สบายมากค่ะ ฉันไม่ได้ใส่ใจหรอก มันเป็นสิ่งที่ฉันต้องเผชิญในฐานะผู้ดูแลของคณะกรรมการวินัยค่ะ ฉันต้องจัดการเรื่องพวกนี้ได้อยู่แล้ว การจัดการความเครียดเป็นเรื่องสำคัญนะอาโกะ เอิม หมายความว่ายังไงคะ เธอเหมือนจะปลอบใจกัน แต่กลับพูดเหมือนกับว่าฉันจัดการควบความเครียดไม่ได้ งั้นเหรอคะ ทั้งๆที่ฉันดูแลตัวเองได้อย่างไม่มีข้อบกพร่องเนี่ยนะคะ เออ ตอบแบบไม่ลังเลเลยด้วย พูดอะไรไร้สาระแบบนั้นคะ ถ้า ถึงจะพูดไม่ได้เต็มปากก็เถอะ ว่าไม่เครียดเลย แต่ประธานก็ยุ่งอยู่ตลอด พวกสมาชิกก็ชอบสร้างปัญหา และฉันเองก็ต้องมาทำงานจนดึกแบบนี้ ถึงจะมีตอนที่ฉันอึดอัดใจกับเรื่องทุกอย่างแล้วโมโหอยู่บ้าง แต่ฉันก็คิดว่าฉันจัดการได้อยู่ค่ะ นะ แน่นอนว่าถึงช่วงนี้จะ รู้สึกดิ่งลงเรื่อยๆก็เถอะ ถ้าจะพูดถึงเรื่องที่เปลี่ยนไปในช่วงนี้ก็มีแค่เรื่องที่ต้องเจอคุณครูบ่อยขึ้น เอ๋ เดี๋ยวนะ หรือว่าที่ ความเครียดฉันเพิ่มขึ้นจะเป็นเพราะคุณครูอ้าวเกี่ยวอะไรด้วยวะเนี่ย เพราะครูเหรอ อะเหมือนฉันรู้แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ พอมาคิดดูแล้วตั้งแต่ฉันออกมาจากกับคุณครู ความเครียดของฉันก็เพิ่มขึ้นจริงๆด้วยค่ะ ฮะ มันรู้สึกเหมือนคุณครูกวนใจฉัน หรือจะบอกว่าขัดหูขัดตาดีนะ คุณครูทำให้ฉันรู้สึกหงุดหงิด แล้วก็โมโหบ่อยๆ จู่ๆก็หงุดหงิดขึ้นมาอีกแล้วค่ะ ฮะ ไงงั้นน่ะ ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างก็ลงตัวแล้ว ทั้งเรื่องที่ไฟดับลิฟต์เสีย กินคอลเกตไม่ไหม้ เรื่องที่ขนมปังที่แช่ในตู้เย็นเสีย ทั้งหมดนี้เป็นเพราะคุณครูค่ะ ทำไมโทษกันหน้าตาเฉยเลยล่ะ ฮะ ไม่ค่ะ คุณครูนี่แย่จริงๆ เอาเป็นว่าทั้งหมดนี้เป็นเพราะคุณครูนั่นแหละค่ะ เธอใช้ครูเป็นที่ระบายความเครียดอยู่นี่ คะ ไม่ใช่สักหน่อยค่ะ อย่ามาปรักปรำกันสิคะ เธอนั่นแหละที่ปรักปรำครูน่ะ <laughs> คงคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วสินะคะ ดีค่ะ ถ้างั้นมาพนันกันไหมคะ พนันอีกแล้วเหรอคนที่แพ้จะต้องใส่ปลอกคอกับสายจูงอันนี้แล้วคลาน เลียนแบบสุนัขนะคะ ได้สิ เอาเลย ฮะ เดี๋ยวก่อนดิ คะ เดี๋ยวสิคะ ทำไมถึงยอมกันแบบนี้ อีกอย่างถึงจะบอกว่าพนัน กันก็เถอะ แต่ก็คงไม่มีวิธีพิสูจน์ว่าจะชนะหรือแพ้ในเรื่องพวกนี้หรอกนะคะ งั้นมาโยนเหรียญกัน คะ โยนเหรียญเหรอคะ เดี๋ยวก่อนสิคะ จะตัดสินด้วยวิธีแบบนั้นมัน คุณเป็นคุณครูนะคะ แน่ใจนะคะว่าทำแบบนี้ได้ค่ะ คิดจะหนีเหรอ อามาอุอาโกะ อึ คะใครหนีกันคะ ก็ได้ค่ะ ตัดสินกันด้วยการโยนเหรียญก็ได้ค่ะ คนที่แพ้จากการโยนเหรียญจะต้องใส่ปลอกคอกับสายจูงอันนี้ แล้วเลียนแบบสุนัขค่ะ เฮ้ย หัวหรือก้อยคุณครูเลือกก่อนเลยค่ะ ถ้าออกอีกด้านหนึ่งถือว่าฉันชนะค่ะ แต่ฉันจะเป็นคนโยนเหรียญเองนะคะ แบบนี้ถึงจะยุติธรรมใช่ไหมล่ะคะ เอาแล้วไง โอ้ยหัวหรือก้อยเนี่ย หัวก้อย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 อ่ะเอาหัวแล้วกันนะ เอาละค่ะ ถ้างั้นฉันเลือกอันที่เหลือแล้วกันค่ะ จะออกมาไหม มาวัดดวงกันเลยค่ะ เอาละ จะออกหัวหรือก้อย เออ เตรียมพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ขอดูเหรียญก่อนนะคะ และผลก็คือ เอ๊ะ ออกหัวเฉยเลย ฮะ นี่ฉันชนะแล้วเหรือเนี่ย <laughs> คือว่า คุณครู คุกเข่าลงไปเลย คะ เดี๋ยวก่อนสิคะคุณครู เอาจริงเหรอคะ จะทำตรงนี้เลยเหรอคะ คือว่ามัน ถ้าเกิดมีใครเข้ามาเห็นคงไม่ดี เดี๋ยวครูดูต้นทางให้เอง <laughs> เดี๋ยวสิคะ ถึงจะพูดงั้นก็เถอะ แต่ว่ามัน ยอมซะนะอาโกะ โอ้ยโอ้เฮือ เอ้ย โอ้ยจะร้องแล้วขอโทษนะ ก็เธอเป็นคนเสนอเองนี่นะ
こんな格好。
ไม่อยากเชื่อเลย ว่าจะเป็นแบบนี้
この屈辱、
ความอัปยศในตอนนี้
絶対に忘れませんからね。
ฉันจะไม่มีวันลืมเลยค่ะ เอาละต่อไปทำอะไรดีนะ อะ
待ってください。
เดี๋ยวก่อนสิคะ
これ以上は約束と違うじゃないですか。
แบบนี้มันไม่เหมือนกับที่คุยกันไว้เลยนี่คะ
お散歩、
ไปเดินเล่นเหรอคะ
正気ですか？
ตอนนี้เนี่ยนะ
このまま？
จะไปแบบนี้เลยเหรอคะ เอาแล้วเดินเล่นด้วยมึง เดินรอบโรงเรียน <laughs>
それはさすがに。
มันก็แน่อยู่แล้ว ค่ะ
ごめんなさい。
ขอโทษค่ะ
少し調子に乗りすぎました。
ฉันนั้นเผลอเล่นสนุกตามอารมณ์เยอะไปหน่อยค่ะ <laughs> กูจะโดนแบนไหมเนี่ย คือว่า จะให้ฉันอยู่ท่านี้ไปอีกนานแค่ไหนกันคะ
いつまでこうしていればいいんですか？
ทำจนเช้าเลยไหมครับ <laughs> อัปยศที่สุด ฉันยังไม่เคยถูกใครปฏิบัติกับฉันแบบนี้มาก่อนเลย ขอโทษที ทำตัวไม่สมกับเป็นผู้ใหญ่เลยนะเราเนี่ย ไม่หรอกค่ะ เอ๊ะ พอมาคิดดูแล้ว ฉันคงเผลอหัวเสีย และระบายใส่คุณครูไป ไม่รู้เพราะอะไร แต่ดูเหมือนฉันจะปิดบังความรู้สึกของตัวเอง ไม่เก่งเมื่ออยู่ต่อหน้าคุณครู อีกอย่างตอนนี้ฉันสบายใจขึ้นนิดหน่อยแล้วค่ะ ฮะ ชอบแบบนี้เหรอ เอาเถอะค่ะ เพราะงั้นก็ถือว่าหายกันนะคะ ฮะ เอ๊ะ หลังจากนั้น เอ้ยไม่ใช่ หลังจากคืนดีกับอาโกะ คุณครูก็ลืมบรรยากาศที่น่ากระอักกระอ่วน ไว้เบื้องหลังแล้วกลับไปที่ชาเล่ แล้วพอกลับมาถึงชาเล่ คุณครูก็เพิ่งรู้ตัวว่าหยิบปลอกคอติดมือกลับมาด้วย ได้ใช้กันยาวๆครับ คุณครูคะ กลับถึงหรือยังคะ ครูเผลอเอาปลอกคอนี้ติดมือกลับมาด้วยซะแล้ว อ่ะ งั้นเหรอคะ เข้าใจแล้วค่ะ พรุ่งนี้ครูจะเอาไปคืนนะ ค่ะ อะ ไม่ต้องหรอกค่ะ แบบนั้นจะเป็นการรบกวนคุณครูเปล่าๆ คุณครูเก็บไว้เถอะค่ะ เฮ้อ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้างั้นไว้พบกันใหม่นะคะคุณครู โอ้ ข้ามเลยแล้วกัน ครับก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย